วันนี้ผมขอเรียนพัฒนาการล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาประจำ วันที่ 28 สิงหาคม 2568 นะครับ ผมมี 3 ประเด็นที่อยากจะ นำเรียนและอัปเดต ทางสื่อมวลชนนะครับ ประเด็นที่ 1 กรณีทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล นะครับผมก่อนอื่นเลยผมขอแสดงความเสียใจ ต่อทหารไทยที่ได้รับบาดเจ็บจนต้องทุพพลภาพถาวรจากเหตุการณ์เหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลประเภท PMN 2 ที่ฝ่ายกัมพูชาลอบวางขณะที่ทำการลาดตระเวน ในเขตไทยบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์เมื่อวานนี้วันที่ 27 สิงหาคม 2568 นะครับ และนับเป็นเหตุการณ์ครั้งที่ 6 แล้วที่เกิดความสูญเสียจากอาวุธร้ายแรงที่ไร้มนุษยธรรมครั้งนี้นะครับ ไทยขอประณามอย่างรุนแรงที่สุดต่อการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ซึ่งถือเป็นการละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของไทย เป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎบัตรสหประชาชาติ กฎหมายระหว่างประเทศ โดยเฉพาะกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และเป็นการละเมิดพันธกรณีภายใต้อนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคล หรือ Ottawa Convention อย่างชัดเจนนะครับ อีกทั้งยังเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากเหตุการณ์ดังกล่าวจึงเชื่อได้ว่าฝ่ายกัมพูชาน่าจะมีการวางแผน ใช้ทุ่นระเบิดมาอย่างเป็นระบบ ตลอดพื้นที่ชายแดน โดยมีเจตนาที่จะคุกคามทำร้ายฝ่ายไทยโดยเฉพาะจุดเกิดเหตุอยู่ในเขตพื้นที่ภายในเส้นปฏิบัติการของฝั่งไทยนะครับ ผมขอ หยิบยกคำพูดของท่านเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารนะครับ ที่เคยกล่าวไว้ว่าทุ่นระเบิด ไม่ใช่หลักเขตแดน แต่เป็นอาวุธที่ไร้มนุษยธรรม ทำให้ทุพพลภาพและฆ่าชีวิตผู้คนโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า การวางทุ่นระเบิดของฝ่ายกัมพูชาจึงสะท้อนถึงเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์และเป็นการกระทำที่ไร้อารยะ เหตุการณ์ครั้งนี้ตอกย้ำความสำคัญและความจำเป็นที่ไทยจะต้องปฏิบัติตามพันธกรณีระหว่างประเทศภายใต้อนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ซึ่งสนับสนุนให้รัฐภาคี ต้องแจ้งหากมีเหตุการณ์ทุ่นระเบิด และแจ้งให้ประชาคมโลกได้รับทราบถึงพฤติกรรมดังกล่าวของกัมพูชา และร่วมกันดำเนินการให้กัมพูชาหยุดการกระทำดังกล่าวโดยทันทีครับ ประเด็นที่2นะครับ ผม ได้เคยกล่าวในการแถลงข่าวครั้งก่อนๆก็คือเกี่ยวกับการเยือน เจนีวาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ตามที่ผมได้เคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ขณะนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาริสอยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ที่นครเจนีวาเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง ของเหตุการณ์การลอบวางทุ่นระเบิดและการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศโดยฝ่ายกัมพูชาให้นานาประเทศให้ประชาคมระหว่างประเทศได้ทราบ โดยเมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีได้พบกับนางสาวอิชิกาวะโทมิโกะ เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรญี่ปุ่นประจำ การประชุมด้วยด้านการลดอาวุธนะครับ ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาครั้งที่ 22 โดยมีนางสาวแคโรไลน์เมลานีริกัมโบหัวหน้าสำนักงานกิจการลดอาวุธแห่งสหประชาชาติหรือ UNODA ณ นครเจนีวาเข้าร่วมหารือด้วยนะครับ รวมทั้งได้พบกับเอกอัครราชทูตของประเทศต่างๆในคณะกรรมการการปฏิบัติตามอนุสัญญาออตตาวาหรือ Committee on Cooperative Compliance และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆ ในกรอบอนุสัญญาด้วย ในการพบดังกล่าวท่านรัฐมนตรีได้ยืนยันความมุ่งมั่นของไทย ในการปฏิบัติตามพันธกรณีภายใต้อนุสัญญาออตตาวา และได้แบ่งปันข้อมูลสำคัญและพัฒนาการล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการค้นพบทุ่นระเบิดใหม่ ที่ฝ่ายกัมพูชาลอบวางไว้ในพื้นที่อธิปไตยของไทย ส่งผลให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บและทุพพลภาพจำนวนมากในช่วงที่ผ่านมา รวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเมื่อวานนี้ซึ่งนับเป็นเคสที่ 6 แล้ว ฝ่ายไทย เรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศดำเนินการทุกอย่างที่จะนำกัมพูชากลับสู่การปฏิบัติตามอนุสัญญาอย่างสมบูรณ์ในฐานะรัฐภาคีที่มีความรับผิดชอบ รวมทั้งร่วมมือกับไทยในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ท่านรัฐมนตรีได้ใช้โอกาสนี้ประกาศเข้าร่วมโครงการรณรงค์ของเลขาธิการสหประชาชาติว่าด้วยการลดอาวุธเพื่อมนุษยธรรมและปฏิบัติการทุ่นระเบิดซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอันยาวนานของไทยไม่เพียงแต่ต่ออนุสัญญาออตตาวาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการลดอาวุธเพื่อมนุษยธรรมและกฎหมาย มนุษยธรรมระหว่างประเทศด้วย นอกจากนี้ครับท่านรัฐมนตรีได้เข้าพบกับนาง นาดาอัลนาชิฟรองข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ซึ่งได้ชี้แจงพัฒนาการล่าสุดในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เพิ่มเติมจากที่ไทยได้เคยมีหนังสือถึงข้าหลวงใหญ่มาแล้ว2ฉบับร้องเรียนการละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติและตราสารสิทธิมนุษยชน ระหว่างประเทศที่สำคัญโดยกัมพูชาเช่นกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมือง และสิทธิทางการเมืองหรือที่ภาษาอังกฤษเรียก ICCPR อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กหรือ ICR โทษฮะหรือ CRC อนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรีในทุกรูปแบบหรือ CEDAW ซึ่งรวมถึงการ ซึ่งรวมถึงการลอบวางทุ่นระเบิดในเขตไทยซึ่งส่งผลให้ทหารไทยบาดเจ็บสาหัสหลายราย รวมทั้งการใช้พลเรือนสตรีและเด็กและเป็นแนวหน้าในการยั่วยุให้เกิดการเผชิญหน้าบริเวณชายแดน ท่านรัฐมนตรีได้แสดงความยึดมั่นของไทยต่อข้อตกลงหยุดยิงระหว่างรัฐบาล ระหว่าง ไทยกับกัมพูชาและเห็นพ้องกับข้าหลวงใหญ่ที่แสดงความห่วงใยและตอกย้ำพันธกรณีระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชนภายใต้กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองที่กำหนดให้รัฐห้ามโฆษณาชวนเชื่อเพื่อการสงครามรวมทั้งแสดงความห่วงกังวลต่อการเผยแพร่ข้อมูลเท็จและข้อมูลบิดเบือนที่อาจทำให้เกิดการเผชิญหน้ามากยิ่งขึ้น และในวันนี้ครับท่านรัฐมนตรีจะพบหารือกับประธานคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ ICRC เพื่อแจ้งถึงการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศรวมถึงอนุสัญญาเจนีวา ของฝ่ายกัมพูชาจากการโจมตีไม่เลือกเป้าหมายต่อพลเรือนและสถานที่พลเรือนไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนประชาชนโรงเรียนโรงพยาบาลหรือร้านสะดวกซื้อจนเป็นเหตุให้พลเรือนผู้บริสุทธิ์ต้องบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายคน โดยสรุปนะครับการเดินทางไปเจนีวาครั้งนี้ของท่านรัฐมนตรีได้ท่านก็ได้ชี้แจงโดยละเอียดด้วยตนเองนะครับเพื่อให้ประชาคมโลกได้รับรู้ว่าประเทศไทยยึดมั่นในกฎหมายระหว่างประเทศกติกาสากล และดำเนินการทุกอย่างด้วยความสุจริตใจและบริสุทธิ์ใจด้วยหลักฐานที่หนักแน่น ไม่กล่าวหาใครอย่างเลื่อนลอยนะครับ ทางนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องรวมถึงรัฐภาคีอนุสัญญาแต่ว่าจะได้เห็นจะได้พิจารณาหลักฐานเชิงประจักษ์และเชิงวิทยาศาสตร์ ต่างๆที่ไทยนำไปเสนอ ก่อนการดำเนินการตามกระบวนการอนุสัญญาต่อไปนะครับซึ่งแม้จะใช้เวลานะครับแต่การเคารพกติกาและการดำเนินการด้วยความโปร่งใสเป็นสิ่งที่ไทยยึดถือและปฏิบัติ และความน่าเชื่อถือเหล่านี้เองครับ ที่เรามาพร้อมกับความจริง จะให้ความผิดที่กัมพูชาทำปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ประเด็นที่ 3 การดำเนินการของไทยในเวทีระหว่างประเทศอื่นๆนะครับ นอกเหนือจากการดำเนินการที่นครเจนีวาที่ได้กล่าวไปแล้วในเวทีสหประชาชาติ UN ที่นิวยอร์ก ประเทศไทยก็ได้ดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับเมื่อวันที่ 22 สิงหาที่ผ่านมาเอกอัครราชทูตของเราที่นครนิวยอร์กได้มีหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติเพื่อนำส่งข้อมูลและหลักฐานเชิงประจักษ์เพิ่มเติมต่อกรณีการวางทุ่นระเบิดของกัมพูชา พร้อมทั้งขอความร่วมมือ ให้ช่วยติดตามขอรับคำชี้แจงจากฝ่ายกัมพูชาต่อกรณีดังกล่าว ซึ่งเป็นไปตามข้อ 8 วรรค 2 ของอนุสัญญาออตตาวาด้วย และในช่วงค่ำของวันนี้ครับซึ่งตรงกับเวลาเช้าเวลาท้องถิ่นของนิวยอร์ก ท่านทูตก็จะมีกำหนดพบกับเลขาธิการสหประชาชาติอีกครั้งหนึ่ง เพื่อชี้แจงพัฒนาการล่าสุดของสถานการณ์ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดน และติดตามการดำเนินการตามอนุสัญญาออตตาวาข้างต้น นอกจากนี้ ท่านทูตของเรานะครับทั่วโลกท่านกงสุลใหญ่ต่างๆ ก็ยังคงเดินหน้าชี้แจงข้อเท็จจริง และพัฒนาการล่าสุดของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างแข็งขัน ทั้งในเรื่องทุ่นระเบิดและการละเมิดอื่นๆ ของฝ่ายกัมพูชาต่อประเทศเจ้าบ้าน และประเทศในเขตอาณานะครับ รวมถึงต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อสื่อมวลชนท้องถิ่น และก็ชุมชนไทยในประเทศนั้นๆ ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ สุดท้ายนะครับฝ่ายไทย ก็ยินดีนะครับที่ทหารทั้งสองฝ่ายได้หารือและตกลงกันในกรอบคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค RBC ไปแล้ว 4 การประชุม ในเวลา ไม่กี่สัปดาห์หลังจากการประชุม GBC สมัยวิสามัญเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2568 ที่ KL นะครับ อย่างไรก็ดีทั้งสองประเด็นที่ไทยให้ความสำคัญและผลักดันมาโดยตลอดเนี่ยนะครับก็ได้ถูกบรรจุอยู่ใน Agreed Minutes หรือเอกสารผลลัพธ์การประชุม 2 ประเด็นได้แก่การเก็บกู้ทุ่นระเบิด และการปราบปรามการหลอกลวงทางออนไลน์นะครับซึ่งจะต้องติดตามรายละเอียดในเรื่องการหารือใน GBC ครั้งต่อไป ซึ่งกัมพูชาจะเป็นเจ้าภาพในเดือนกันยายน 2568 นะครับ ไทยยังคงยืนยันท่าทีนะครับในการแสวงหาทางออกโดยสันติผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่ อย่างไรก็ดีนะครับ หากกัมพูชายังคงลอบวางระเบิด ยังคงลอบวางทุ่นระเบิดในดินแดนของไทย ยังคงยั่วยุให้เกิดการเผชิญหน้าบริเวณชายแดนอย่างต่อเนื่อง พฤติการเช่นนี้นะครับจะเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งต่อการคลี่คลายความตึงเครียดที่ทั้งสองฝ่ายพยายามดำเนินการผ่านกลไกทวิภาคีของทั้งสองประเทศในช่วงนี้ จึงฝ่ายไทยจึงขอให้กัมพูชาปฏิบัติตามสิ่งที่กัมพูชาได้ออกมาแถลง และประกาศย้ำทุกวันที่จะยึดมั่นกลไกทวิภาคีและข้อตกลงหยุดยิงให้ได้ ด้วยความจริงใจและความสุจริตใจครับ ขอบคุณครับ นั่นคือการแถลงภาษาไทยนะครับ ผมจะขอ แปลเป็นภาษา อังกฤษนะครับ Good afternoon to the members of the media and the public, both here and online. Today, I'd like to provide updates regarding Thailand's Cambodia border situation on three main issues as follows. First, on the issues of Thai soldiers stepping on anti-personnel landmines. First of all, I would like to express my deepest sympathy to the Thai soldiers who stepped on the PMN-2 landmines.
Planted by the Cambodian side while patrolling in the area of Ta Kwai Temple, Surin Province. This occurred yesterday, the 27th of August, which is located well within the Thai territory. This resulted in one soldier suffering permanent disability. This marks the sixth such incident in which lives have been harmed due to this inhumane weapon. Thailand condemns in the strongest term the use of anti-personnel landmines, which constitute a violation of Thailand's sovereignty and territorial integrity. Such actions violates the United Nations Charter and international law, in particular international humanitarian law, and constitute a clear breach of obligations under the Anti-Personnel Mine Ban Convention or the Ottawa Convention. They also represent repeated violations of the ceasefire agreement. In light of this incident, it is evident that the Cambodian side has systematically planned the use of landmines along the border with the deliberate intent to threaten and harm Thailand, particularly given that the incident occurred within the Thai operational line. <clears throat> I wish to recall the words of the Director General of the Military Border Affairs Department, who stated, and quote, "Landmines are not border markers, they are weapons that kill and maim without warning," unquote. The laying of landmines by the Cambodian side therefore reflects the uncivilized conducts and the malicious intent. This incident further underscores the importance of upholding international obligations under the Ottawa Convention, which encourages the state parties to report on mine incidents. Thailand therefore has to bring Cambodia's behavior to the attention of the international community and calls for a collective pressure on Cambodia to cease such practices. Second, on Foreign Minister's working visit to Geneva, as I've mentioned on previous occasion, Foreign Minister Marit is currently on a mission in Geneva to present the facts to the international community regarding the laying of landmines and violations of international law by Cambodia. Yesterday, the minister held a bilateral discussion with Ms. Ishikawa Tomiko, Ambassador and Perm Rep of Japan to the Conference of Disarmament, who is the President-designate to the 22nd meeting of the state parties of the Ottawa Convention.
With the participation of Ms. Caroline Melanie Rigambo, head of the United Nations Office of Disarmament Affairs, or UNODA, in Geneva, the minister also met with ambassadors and representatives of countries in the Committee on Cooperative Compliance and relevant parties and stakeholders under the convention. During the discussion, the minister reaffirmed Thailand's full commitment to the convention. He also shared vital information and updates on the landmine situation along the Thai-Cambodian border, in particular regarding the discovery of landmines newly laid on Thai soil by the Cambodian side, which has injured and maimed numerous Thai soldiers in recent weeks, including the latest incident yesterday. Thailand calls on the international community to do as much as possible to bring Cambodia back to full compliance as a responsible state party to the convention and to return to the joint demining with Thailand. The foreign minister also took this opportunity to announce Thailand's decision to join the United Nations Secretary General's Global Advocacy Campaign on Humanitarian Disarmament and Mine Action, reflecting Thailand's long-standing commitment not only to the Ottawa Convention, but also to the humanitarian disarmament and international humanitarian law. Furthermore, the minister held bilateral discussions with Ms. Nada Al-Nashif, Deputy High Commissioner for Human Rights, where he shared updates on the latest developments on the situation along the Thai-Cambodian border. This was in addition to two previous letters sent to the High Commissioner regarding Cambodia's violation to the United Nations Charter and key international human rights instruments, such as the International Covenant on Civil and Political Rights, or ICCPR, the Convention on the Rights of the Child, CRC, and the Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, or CEDAW, among others. This includes the laying of landmines on Thai territory, resulting in the injury and maiming of Thai soldiers, as well as the use of civilians, women, and children in the front lines to incite confrontation in the border area. The minister also reaffirmed Thailand's commitment to the ceasefire agreement between Thailand and Cambodia. Both the minister and the Deputy High Commissioner shared concern and underscored the importance of key international human rights obligations under the ICCPR, which prohibits states from engaging in propaganda of war, and expressed concern over the spread of disinformation and distortion of facts that could escalate confrontation.
And today, the minister will meet with the president of the International Committee of the Red Cross, or the ICRC, to inform her of Cambodia's violation of international humanitarian law, including the Geneva Conventions, arising from its indiscriminate attacks against civilians and civilian objects in Thailand, such as residential homes, schools, hospitals, and convenience stores, which have resulted in numerous injuries and loss of innocent civilian lives. In summary, this mission to Geneva enables our foreign minister to assure the international community of Thailand's firm commitment to international law and universal norms, and that all of Thailand's actions are undertaken with sincerity, in good faith, and supported by solid evidence without making unfounded accusations. Looking forward, the relevant stakeholders, including the state parties to the Ottawa Convention, will consider the factual and scientific evidence brought forth by Thailand and take actions in accordance with the processes of the convention. While this may take time, Thailand remains steadfast in upholding the rules and acting with transparency. It is this credibility grounded in truth that will ultimately make Cambodia contraventions clear. My third point is on the steps taken by Thailand in other international platforms. In addition to the work in Geneva, Thailand has also been active in the United Nations in New York. Most recently, on the 22nd of August 2025, our ambassador to the United Nations in New York sent a letter to the United Nations Secretary General to present further empirical evidence and supporting materials regarding Cambodia's use of landmines. It also reiterated the request for the Secretary General to take necessary steps to ensure that this matter receives clarification from Cambodia in accordance with Article 8, Paragraph 2 of the Ottawa Convention. Furthermore, later this evening, New York time in the morning, the ambassador is scheduled to meet once again with Secretary General of the United Nations to brief him on the latest development concerning the landmine situation along the border and to convey vital information regarding Thailand's request for clarification under provisions of the Ottawa Convention. Additionally, Thai ambassadors and consul general around the world continues to brief host governments and countries under their jurisdiction, as well as relevant organizations, local media, and Thai communities abroad on the facts and latest developments of the border situation.
covering both the issues of landmines and other violations committed by the Cambodian side. This has been done since day one of the armed clashes up to the present day. Finally, Thailand welcomes the discussion and agreements reached by the military of both sides during the four regional border committee, or the four RBC that has taken place. The meetings concluded just a few weeks before after the Extraordinary General Border Committee, or the GBC meeting on the 7th of August in Kuala Lumpur. We note that the two sides, Thailand has consistently prioritized and advocated, have been included in the agreement of the meetings, namely mine clearance and combating online scams. We will continue to follow up on these matters at the next GBC meeting to be hosted by Cambodia next month in September. Thailand remains committed to finding a solution with Cambodia peacefully through existing bilateral mechanism. However, should Cambodia continue to plant landmines within our territory and persist in provoking confrontations along the border, such actions would pose a serious obstacle to de-escalate tensions, which both sides have been pursuing all along. Thailand therefore calls on Cambodia to adhere with sincerity and with good faith to its own statement and its commitment to bilateral mechanism and the ceasefire agreement. Thank you. อันนี้คือทั้งหมดของการแถลงข่าวเกี่ยวกับ Situation Update เรื่องกัมพูชาในวันนี้นะครับ ผมจะเปิดให้มีคำถามได้หากท่านประสงค์นะครับ เชิญครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับท่านโฆษกจากวิทยุแห่งประเทศไทยปิญญวิทย์ครับ นอกจากเรื่องทุ่นระเบิดที่เราแถลงกันในวันนี้ฮะ มีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสระแก้วที่บ้านหนองจาน ซึ่งมีประชาชนไทยกับกัมพูชาเนี่ยกำลังเหมือนจะเผชิญหน้ากันอยู่บริเวณนั้น ในการควบคุมฝูงชนเนี่ยอาจจะเป็นหน้าที่ของทางตำรวจและทหารที่อยู่ในพื้นที่ แต่ทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเรามีคำพูดที่อยากจะฝากถึงประชาชนในพื้นที่ไหมฮะที่เผื่อจะได้มีความไตร่ตรองก่อนที่จะก่อเหตุอะไรที่อาจจะนำไปสู่การยกระดับสถานการณ์
ครับ คือ <coughs> ผมก็ติดตาม <coughs> สถานการณ์เรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ <coughs> ขอเรียนว่าในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย ตอนนี้เราพยายามจะ ลิมิตไม่ให้ เกิดการเผชิญหน้าไม่อยากให้มันมีความสูญเสียเกิดขึ้นนะครับ ผมเห็นว่าฝ่ายทหารก็ได้พยายามอย่างเต็มที่แล้วในการสร้าง เกาะคุ้มกันนะครับเรียกว่ากั้นรั้วเพื่อไม่ให้มีการเผชิญหน้ากันโดยตรง การขอเรียนว่าการเผชิญหน้าโดยกลุ่มคนนี้ก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการปะทะกันได้ นะครับแล้วก็แน่นอนก็ ฝ่ายไทยย่อมไม่ยอมให้มีการปะทะแน่ก็ต้องมาคุ้มกันฝ่ายคนไทยนะครับผลประโยชน์ของคนไทยย่อมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ดังนั้น ก็ผมก็คงพูดเหมือนกับฝ่ายทหารนะครับที่เรียกร้องให้ ใช้ความ ระมัดระวังมากๆแล้วก็ ดำเนินการอย่าง หากเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงเถอะครับเพราะว่าตอนนี้ tension มันก็มีค่อนข้างสูงอยู่แล้วครับ หากไม่มีอะไรเพิ่มเติม ผมจะคอยมาอัปเดตสถานการณ์ รายวันต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ